สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ Smart Energy พาท่านผู้ชมมาดูระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่โรงพยาบาลพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ท่ามกลางการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ มีแสงแดดก็มีกระแสไฟฟ้าค่ะ ดิฉันอยู่บนหลังคาอาคารพุทธเมตตา ซึ่งมีการติดตั้ง solar rooftop 61.04 กิโลวัตต์ค่ะ ซึ่งช่วยให้อาคารแห่งนี้นะคะ ดูแลผู้ป่วยได้สบายๆ โดยแทบจะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากสายส่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยค่ะ ซึ่งบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะ มาติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับที่นี่ฟรีๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะและในวันส่งมอบนะคะนี่ค่ะพี่ๆจิตอาสาไทยออยล์และจิตอาสาโรงพยาบาลพนัสนิคมนะคะเข้ามาร่วมกันทำความสะอาดแผงโซล่าประเดิมก่อนเลยนะคะ เรามาคุยกับผู้บริหารไทยออยล์กันค่ะ คุณวิโรจน์คะโหนี่ขมักเขม้นกันเต็มที่ในวันนี้เลยนะคะทำไมไทยออยล์มาติดตั้ง
ครับ
solar rooftop ให้กับที่โรงพยาบาลพนัสนิคมคะ
เป็นแนวทางในการทำ CSR ของกลุ่มไทยออยล์นะครับที่เราต้องการที่จะนำพลังงานที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาช่วยเหลือในเรื่องของทางสถานพยาบาลและนอกจากสถานพยาบาลแล้วเนี่ยทางไทยออยล์ยังให้การช่วยเหลือ โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะครับด้วยวัตถุประสงค์ก็คือว่าเราอยากให้ทางโรงพยาบาลนะครับนำผลประหยัดที่ได้รับจากการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับในการมานำมาต่อยอดช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยสำหรับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลก็จะช่วยให้นักเรียนและคุณครูนะครับได้มีไฟฟ้าใช้อย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่านำพลังงานสะอาดนะคะเข้ามาสู่โรงพยาบาลเข้ามาสู่โรงเรียนนะคะตรงนี้คือไทยออยล์นี่คือติดตั้งให้หมดทำให้ฟรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นโครงการที่เราใช้ความสามารถทางด้านวิศวกรรมแล้วก็ทางด้านพลังงานของไทยออยล์นะครับบุคลากรวิศวกรช่วยในการออกแบบให้มีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเพื่อที่ว่าทางโรงพยาบาลจะได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับในการประหยัดพลังงานนะครับ
ค่ะ
อย่างเต็มที่
รู้จักไทยออยล์ก็จะนึกถึงโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะแต่วันนี้เนี่ยไทยออยล์นะคะก็มาทำความดีด้วยการช่วยเหลือนะคะนำพลังงานสะอาดเข้ามาสู่โรงพยาบาลเข้ามาสู่โรงเรียนด้วยนะคะโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยไทยออยล์เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
สำหรับโครงการที่เรานำความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมมาช่วยเหลือสังคมนะครับด้วยการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยทางไทยออยล์เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับแล้วก็มีหลายโครงการที่เราทำสำเร็จ
โอ้โหนานแล้วนะ
ไปแล้วนะครับครอบคลุมในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สำหรับโครงการที่โรงพยาบาลพนัสนิคมนะครับเราเริ่มกระบวนการทำโครงการนี้มาประมาณสัก1ปีจริงๆแล้วโครงการนี้แล้วเสร็จมาประมาณต้นปีนี้นะครับแล้วก็เริ่มเห็นผลประหยัดเห็นประสิทธิภาพซึ่งทางโรงพยาบาลสามารถนำประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมาช่วยเหลือสังคมได้นะครับเป็นที่ประจักษ์แล้วครับ
ค่ะ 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 ที่นี่เนี่ยทั้งหมดกี่กิโลวัตต์คะ
ตรงนี้เนี่ยประมาณ61กิโลวัตต์นะครับ61กิโลวัตต์ด้วยกัน
มีผลประหยัดมากแค่ไหน
แล้วก็เราก็จะมีโรงพยาบาลส่วนตำบลอีก 2แห่งนะครับประมาณ
ค่ะ
5-6 กิโลวัตต์นะครับก็จะให้มันมีความเหมาะสมกับลักษณะการใช้พลังงานของแต่ละอาคารนะครับ
เห็นบอกว่าตึกนี้เนี่ยอาคารพุทธเมตตาเนี่ย พึ่งพาไฟฟ้าพลังงานสะอาดนี่แทบจะไม่ต้องใช้ไฟหลวงเลย
ครับขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานเพราะว่าที่ตึกนี้ทางคุณหมอบอกว่ามีการใช้ไฟตลอดเวลา 24 ชั่วโมงรวมถึงช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยเพราะนั้นแผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งให้เนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับในการที่จะช่วยให้ทางโรงพยาบาลประหยัดค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้า
ทำงาน ประหยัดได้ปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ที่นี่
450,000 บาทต่อปีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่พอสมควรทีเดียวนะครับที่จะช่วยให้ทางโรงพยาบาลสามารถนำผลประหยัดตรงนี้ไปช่วยเหลือปรับปรุงคุณภาพในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งท่านผู้ชมคะประหยัดได้ 450,000 บาทนะคะเงินตรงนี้ทางโรงพยาบาลไปทำอะไรไปคุยกับผอ.โรงพยาบาลกันค่ะ
ขอบคุณทางบริษัทไทยออยล์อย่างมากนะคะที่ให้การสนับสนุนเราในเรื่องของโครงการโซลาร์เซลล์นี้นะคะเพราะว่านอกจากเป็นการอนุรักษ์พลังงานแล้วอะค่ะ เรายังสามารถนำผลประหยัดนะคะที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้นะคะไปดำเนินการดูแลผู้ป่วยนะคะในโครงการผู้ป่วยวัณโรค เพื่อการเข้าถึงนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะคะทำให้โครงการนะคะเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ
ปีหนึ่งนี่ประหยัดได้ประมาณ 400,000 บาทเลย
ใช่ค่ะ
400,000 บาทนี้จะนำไปทำอะไรบ้างคะ
ผู้ป่วยของเรานะคะจะมีกลุ่มผู้ป่วยนะคะที่เป็นติดเชื้อวัณโรคนะคะซึ่งจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษานะคะ โดยสม่ำเสมอที่โรงพยาบาลอย่างน้อย6เดือนนะคะซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ค่ะจะประสบปัญหาการเข้าถึงนะคะเนื่องจากคนไข้ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยด้อยโอกาสนะคะดังนั้นผลประหยัดที่เราได้ในจุดนี้ค่ะสามารถส่งเสริมการเข้าถึงของคนไข้ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมคะฟังผอ.โรงพยาบาลบอกแบบนี้แล้วเห็นว่าเกิดประโยชน์มากทีเดียวแบบนี้เนี่ยไทยออยล์จะขยายผลในปีต่อๆไปด้วยไหมคะ
ครับเป็นโครงการที่ไทยออยล์ทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2561 นะครับในอนาคตเราก็คงจะมีการทำอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับในการที่จะสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ถือเป็นพลังงานที่ยั่งยืนนะครับไม่ก่อให้เกิดมลพิษนะครับช่วยลดก๊าซเรือนกระจกเราก็คงจะไปดูแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทั้งสถานพยาบาลก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็จะมีโครงการที่ไทยออยล์จะทำอย่างต่อเนื่องไป
อืม จากนี้ไปก็จะเห็นโครงการดีๆแบบนี้นะคะลงไปสู่โรงพยาบาลลงไปสู่สังคมนะคะโรงเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เป็นโครงการดีๆที่
ครับ
Smart Energy พามาดูกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ